เปิดคลิปเลย
สวัสดีค่ะมื้อนี้พามา สับ
ซับกี่รอ
จีรอเนาะค่ะ พี่น้องคะยามค่ำยามคืนค่ะพี่น้อง แบบบ้านๆแบบโบราณเนาะค่ะ พากันสับยามคืนเนาะค่ะแมงจีรอค่ะ
ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องอู้มือสาง
ป้า มือสางถึงเหลืองานมากค่ะ
ครับอู้ตัวใหญ่เนาะ
ลงขวดตัวใหญ่จ้ะ
กัดมือพร้อม
โอ้ย ใส่ขวดจ้ะ ตัวแหลกแหกหมานของเฮาค่ะ พี่น้องค่ะ ไปจ้ะหาต่อค่ะ พี่น้องค่ะ หาซับยามค่ำยามคืนมึงเสียงห้องแบบเต็มเลยค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าเพิ่นเร็วเนาะ ก็เหม่งได้อีกแล้วค่ะ ตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง
ได้บ่ล่ะนี่เห็นแต่ขา
ได้ปะ
เมียนบ่เนาะ
แม่นบ่
บ่รู้ เอ้าบ่เห็นเห็นแต่ขา
เด้เด้เด้เห็นอยู่จ้ะ อีกตัวหนึ่ง
เขาหาย
เอ้า ข่อยคือจังพอขาเพิ่นนี่เด้
ขอในหูเสียม
นี่ตัวยังไงเลยค่ะ พี่น้องค่ะ
สิเป็นตัวผู้เนาะมันหอม
แม่นจ้ะ
ตัว
ตอนกลางเว้น
สิแม่นตัวผู้ครับ
ตอนกลางเว้นบ่ว่างเนาะ หากินตอนคืนกับพี่น้อง <laughs> คอยมันแม่น ไปจ้ะย่างหาซับตามเลาะนี่ล่ะค่ะ ในทางในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะ พี่น้องคะ พออีกแล้วจ้ะตัวหนึงค่ะ
หลุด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 ขุดเอา
พุดเอาจ้ะนี่ค่ะ ตัวที่สามเนาะค่ะ ลงขวดจ้า มันๆจ้ะ ไปจ้ะหากันต่อค่ะพี่น้องค่ะ
ตัวพอเลยคนหนึ่ง
ปนหนึ่ง <laughs> ตัวใหญ่ดีอยู่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ แมงจีรอเนาะค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ ไปจ้าหากันต่อค่ะ ขุนบ้าวเมงได้อีกแล้วได้บ่ ได้เพื่อนวะ ไห
นี่นะ เมียนบ่ล่ะครับ
แม่นบ่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้บ่
เป็นขาละอุ้ย
งัดขึ้นบ่ได้ติเฮ้ย เอองัดเอา นี่ค่ะ อีกหนึ่งตัวค่ะ
ตัวใหญ่
มีตัวใหญ่ๆเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
เจ็บบักเทิก
เสียงมันหองจ้ะ เสียงมันหองแบบสุดยอดแฮง
นี่ไงเลยตัวนี้
ตัวใหญ่บาวเหม่งค่ะ
ดีดขา ขาดีเออโอ้ปากหอนมือเลย
ปักเลยนะหอยขึ้นมาแล้วอุ้ยคือตัวใหญ่ค่ะก็แท้ค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าดตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ลงขวดค่ะ
หากินแบบง่ายๆบ่ต้องขุดพี่น้อง
บ่ต้องขุดบ่ต้องหยังเลย
ผมท่าน
ได้ท่ายแน่ท่ายแน่ ไผ
อยู่บ่ล่ะครับ ไหนไหนดูสิ
ไหนดูสิ
มีขา
อยู่จ้ะ นี่แนมเห็นดากเลย ป้าพี่น้องโอ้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  ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ปาดลงขวดจ้ะ ไป หาต่อ ป้าเสียงเพิ่น ของมันเนาะ
ขามัน
อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ขาเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวเอาไม้เบิ้ง
ว่าแบบชก
โอ้ย
ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ ไปหากันต่ออุ้ยเสียงมาไกลๆนี่ได้พอ
นี่ไงนี่ไง
เห็นไหมคะ จึ๊บ
อ้าว อุ้ยได้บ่เนาะได้ได้ได้
ได้บ่ได้บ่อ้าย
ได้ครับ
ได้อยู่ค่ะ นี่ตัวใหญ่ๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะอู้พี่น้องจ้าเบิ่ง ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เนี่ย มันๆค่ะไปหากันต่อค่ะ อีกแล้วค่ะตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง ได้อยู่อ้ายได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเห็นดักนี่เด้ อีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเอ้ย มันๆค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะย่างน้ำกลนเบาเหม่งต่อค่ะพี่น้อง ไปอีกแล้วค่ะ อีกหนึ่งตัวค่ะ อุ้ยมาแบบนี้ยังใสเลย นี่จ้าอีกหนึ่งตัวค่ะ ดึงออกมาจ้า ตัวใหญ่ๆว้าสุดยอดค่ะลงขวดค่ะ
ได้แล้ว เห็นแต่ตูด
ตัวค่ะ มันมาน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ
ตัวใหญ่ๆครับ
โอ้ตัวใหญ่แห้งค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ
ไปลุยเลยลุยอีกเสียงห้อง
ลุยต่อค่ะยังห่องอยู่
เสียงห้องไรเนี่ย
บะหมี่ว่าอีกหนึ่งโต๊ะค่ะ
ได้บ่ดอก เดี๋ยวเปิดมึงกัน
ทันบ่ มาขึ้นที่ละพี่ ป้าพี่น้องตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ไป
เดี๋ยวพอปนแล้ว เดี๋ยวปนหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวปนหนึ่งแล้วด้วยค่ะนี่อาหารแรงพอดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ
20 กว่าตัว
เนี่ย ไปจ้าหานำกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ มึงเสียงเพิ่นห้องติละค่ะ ย่างตามเสียงเพิ่นห้องนี่ละค่ะพี่น้องค่ะ ไปพอเพิ่นสิออกมาห้องอยู่ปากหูของเพิ่นเนาะค่ะ แล้วบ่าวเหม่งก็สิซับเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เล่นมาที่ตุ๊กหู
ส่วนมากก็หลายแต่โตผู้ค่ะบ่ค่อยมีโตแม่เด้อค่ะ
ผมเลี้ยงอยู่หูหน่อย
ค่ะ ออกมาห้องในปากรูเนาะค่ะ ไปจ้าไปหากันต่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นสิออกมาห้องอยู่ในปากรูจังสี่เนาะค่ะ นี่แหละค่ะเมงจีรอค่ะพี่น้องแม่บ่าวเหม่ง จึ๊บเนี่ย นี่แหละค่ะเพิ่นออกมาห้องในปากรูจังสี่ละค่ะอุ้ยใบใหม่ แน่น่ะน่ะเพื่อนเพื่อนมันถอยหน้าถอยหลังสิออกอัพจับเลยจ้ะ นี่ค่ะตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ขวดค่ะ ไปหากันต่อค่ะ
ตัวนี้บ่เมียน
โอ้ อันนี้บอแมนเด้อค่ะบอแมนอีหลีเด้อค่ะนี่
หน่อย
<laughs> อันนี้บอแมนอีหลีค่ะ ไปจ้าหาต่อกันค่ะ อยู่หม้องนี้ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นลบหลีกอยู่หม้องนี้ค่ะอู้ตัวใหญ่แฮงลงหูจ่อยเรียบร้อยจ้า นี่ค่ะอีหลีที่เฮาซับมาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวหนูแดงสิมาแวะแล้วก็สิถอนให้บ่าวหมิงเนาะค่ะอาหารเย็นค่ะมื้อนี้อาหารเย็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่โอ้ยกัดมือ ที่ได้มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะโอ้ยกัดมือพร้อม นี่ค่ะ จิ้งหรีดค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะกับข้าวเย็นนี่เนาะค่ะพี่น้องคะ แมงจิโป่มจิรอที่เฮาไปซับมาเมื่อกี้เนาะค่ะอันนี้หนูแดงทอด เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้แกงส้มเนาะค่ะอันนี้ป้าหน่อยของพี่นางเนาะค่ะกันนิกาชาแนลแซ่บแห้งค่ะพี่น้องแซ่บของเพิ่นค่ะอีหลีค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะกับข้าวของหนูแดงมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะน่ากินบ่ค่ะมาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันค่ะกับหนูแดงกับบ่าวเหม่งค่ะพี่น้อง
เอาปีแบ่งพี่น้ำ
มาเด้อค่ะ
มาพี่น้อง สดสด
เป็นบ้าที่เนาะ
กรอบแซ่บครับ มันลองกินเบิ่ง ไปหน่อย บางสวิตเนาะ ของคณิกาชาแนลเขา
ป้าหน่อยเพิ่นนี่แซ่บอีหลีค่ะ พี่น้องหอมแซ่บค่ะ
พริกอ่อนครับ
พริกอ่อน มอมเข้าไป แซ่บแฮงเลยค่ะ สุดยอดค่ะ
คุณจองเขาครับ
แซ่บการันตีค่ะ
คุณภาพ แกงส้ม
แกงส้มดอกแค กับผักบุ้งแล้วก็ใส่มะละกอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ดอกพริกหวานดีเนาะ แล้วเลย
<laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วค่ะสำหรับช่องคลิปหนูแดงก็บ่าวเม้งเลยเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับ
บ่าวเม้งกำลังแสบเลย
เผือกงาน นุกคอครับ
หิวข้าวกำลังแสบเลยค่ะ
มาพี่น้องกินน้ำกันครับ
แสบๆนำกันค่ะเมนูมื้อนี้เนาะค่ะ